คือทุกวันเนี่ยมีงานทำก็พอแหละ
กูยังคือถ้ากูมีที่ดีกว่านี้กูก็ไปแต่ตอนนี้ไม่มีไง
อุ้ยเออคิดเหมือนกันเลย
แต่ไม่มีไง
มาหน้ามึงได้ย้ายมากี่ทีละ
สองที่ที่นี้ที่สอง
เออตอนที่มึงแบบว่าไอ้ที่แบบจะย้ายที่แรกอะแล้วย้ายจากที่แรกอะ ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นเพราะกูเครียดกูไม่ไหวแล้ว
เริ่มงาน เริ่มงานคล้ายเดิมปะ
ที่เก่าเป็น อาร์ ดี ที่ คิว ซี
อ่า
อยู่สายอุตสาหกรรมเหมือนเดิม
อาดีดีปะอยากเป็นอาดีเหมือนกันแต่แบบว่า
อาร์ ดี ก็ดีแต่ว่ามันจะค่อนข้างคือแบบต่อเวลาเร็ว
อยากเป็นแอล
อาร์ ดี เป็น
ดี อ่ะ
อาร์ ดี เป็นแผนกที่ค่าตอบแทนดีแล้วแบบจะเข้าหาเจ้านายบริสุทธิ์
เออ
อาร์ ดีคืออะไรอ่ะ
Research and Development
ทำเกี่ยวกับ
ตามชื่อเลยค่ะ Research ค้นคว้าและวิจัยพัฒนา
กูไม่รู้ไง
พัฒนา เป็นอะไรอ่ะ cosmetic เหรอ
มันจะตอนนี้มันจะเป็นอุตสาหกรรมเอาอาหารกับ
อาหารเหรอ
cosmetic จะแยกกัน
อ่า
เพราะจริงๆมันจะมี with cosmetic เอ่อถ้าเป็นสายอาหารก็แบบพัฒนาสูตร อ่า cost down หา raw mat ใหม่ซัพพลายเออร์ใหม่อะไรประมาณนี้
เออ อ๋อแล้วแบบมันส่วนใหญ่เขาก็จะกดดัน อาร์ ดี อะเนาะ
มันก็นิดนึงอ่ะมันก็ทำงานแข่งกับเวลาแบบสมมติอ่า product เดือนนี้เราต้องการ
เออ
launch แล้วแต่ถ้าผลิตที่สุดไม่ได้ยังผลิตไม่ได้ยังแบบ
เออ
test run ไม่ได้อ่ะ
ตาโหลดปะเนี่ย
แป๊บนึงนะ ร้อนคืออะไรก่อน
launch
ร้อนคืออะไร
ปล่อยสู่ตลาดจะจะขายแล้วอ่ะ
อ๋อโอเค
เออ
ทั้งแผงอ่ะทั้งแผง
นั่นแหละคือสมมติว่าสิ้นเดือนนี้คุณต้อง ออกสู่ตลาดแล้วแต่แบบคุณก็ต้องเร่งว่าแบบ
เออ
คุณ test ทุกอย่างครบหรือยัง product test run หรือยังออกมาเป็นกล่องแล้วเก็บได้หรือยัง
เออ
เก็บที่บรรจุไหนได้คือหา condition condition อะไรที่แบบได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
เออ อุ้ยน่าสนุกดีนะ
กระบวนการผลิต กระบวนการผลิตมีอะไรไหมอันนี้เป็น อาร์ ดี นะ คิวซี
เออ
คอน คิว ซี ค่อนข้างเป็นงาน routine
เออ
ต้องแบบก็ตรวจมาส่งก็ตรวจนู่นนี่นั่นเดินวิ่งห้องอะไร
ก็ดีปะ
มันมันก็ คิว ซี ก็แต่ก็จะอย่างของกูตอนนี้ก็จะอยู่สายเบเวอร์มันก็จะแบบเป็นแบบนี้ถ้าเป็นสายอย่างอื่นก็จะ
เออ
มีการตรวจอะไรที่มันแบบ
อืม
กูว่ากูยังเป็นผลได้ปะ
เออ ทำไมอ่ะเนิร์ดเหรอทำไมกูเนิร์ดไปอ่ะปะ
ไม่ได้เหนื่อยกูแค่ไม่
คือกูพูดอย่างมึงไม่ได้อ่ะกูพูดติดเล่นไปหมดอ่ะถ้าใครถามอ่ะ
ก็มันไม่มีอะไรไม่แต่กูเคยทำงานไงซึ่ง อาร์ ดี กูก็ไม่ก็ถามว่าประสบการณ์ยังไม่เยอะเลยนะแค่เจ็ดเดือนแล้วกูออกแล้วกูรู้สึกเครียดกูกดดันด้วยความที่
เออ
สังคมมันอาจจะ toxic นิดหน่อยด้วยในการ
เออ
ไม่อยู่ที่แบบ
มัน toxic ที่สังคมเป็นตัวเอง
สังคม
เก้าร้อยหนึ่ง ไปใส่นะ ใส่คะแนนแล้ว
ไม่มึงเข้าใจป่ะว่าสมมติว่าแบบงานมันมันมีปัญหาแจริงแต่ถ้ามีคนช่วยเราก็ความจบจบใหม่คือไม่มีประสบการณ์
เออ ใช่ จริง
ประสบการณ์เป็นศูนย์แต่แบบไม่จะเอากูมาทำงานมายี่สิบปีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืม
ใช่เอออันนี้ก็
เปล่า
มีหัวหน้าปะแบบ
ตอนนี้แหละ
ไม่ กูนึกว่าเขารับมึงมาเป็นแบบหัวหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีซูปเยอะมีซูปที่แบบเป็นฝั่ง
ว่า ว้าย
แต่แบบ
เคาน์เตอร์
แต่เขาก็จ้างมามันก็
แล้วสเต็กมีไหม
เขาต้องถามกูเลยแล้วมึงติดได้ไง
เฮ้ย
แล้วก็เธอเป็นแบบนี้หมดเลย เอาแบบ
จริงกูพูดติดเล่นอย่างงี้ตลอดใครถามกูงงไม่รู้ไม่อยากตอบ
แต่ คิวซีก็งาน
อ่ะต่อ
routine อะมึงความรู้คือต้อง
อาจจะเสยได้ป้าเสียงออก
ความรู้คือต้องแบบหาเอาเองอะถ้าไม่ไม่เหมือนว่า
กูนี่ จะเอาอะ
คือมันไม่ได้ยินเสียงเราตอนเนี้ยมันไม่มีไหม
เออมันเอาอี
ดูถ่ายก่อน
เฮ้ยมึงอย่าเอาไปลงให้ดราม่ากูให้ความรู้ผิดอ่ะกูโดนดราม่าอีก
ไม่เราไม่ได้ระบุบริษัทไง
ไม่ความรู้มันเป็นความรู้มัน
เออแบบเราพูดในแนวความคิดเราอะเออใช
ประสบการณ์ส่วนตัวกูอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัว่กูไม่เกี่ยว